สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้ที่โคกหนองนา นะครับ ก็ หลักๆนะครับก็ ตื่นเช้ามาก็เดินไปที่ศาล เดินไปที่ องค์ปู่ปริจิตรก่อน นะครับ ที่ วันนี้ก็เดินมาที่องค์ปู่ปริจิตร เพื่อนะครับ ไปปิดไฟฟ้า เดินไปปิดไฟสปอตไลท์นะครับที่ลุงเปิด เห็นไหมครับไฟที่อยู่ ไฟที่อยู่ตรงองค์ปู่เมื่อคืน นะครับ เมื่อคืนลุงเปิดสปอตไลท์ไว้ นะครับเช้ามาก็เราก็เดินมาปิดครับ นะเพราะว่า เราไม่มาปิดสปอตไลท์ก็เปิดอย่างนั้นทั้งคืน เดี๋ยวเดิน นะครับ เดินไปดูที่นี่ก่อน เห็นไหมครับ เป็นไฟสปอตไลท์ที่เปิดที่บริเวณองค์ปู่ นะครับนั่นนะ ไฟที่เปิดแต่องค์ปู่แต่เมื่อคืนนะครับ นะ พอเช้ามาก็ ก็มาดูแลระบบไฟก่อน นะครับถ้าเราไม่เดินมาปิดมันก็จะเปิดไว้ตลอดนะฮะไฟฟ้าก็จะ รายจ่ายก็จะเยอะ นะครับ ก็เลยพา นี่ครับระบบไฟนะครับ ต้องถอดปลั๊กไฟนะครับต้องถอดปลั๊กไฟ เพราะว่าถ้าไม่ปลอดสปอตไลท์ทำงานตลอดเลย นะครับ เราก็เดินมาปิดระบบไฟฟ้าก่อน อันนี้หัวตัดนะครับ ตัดลมตัดแก๊สก็ยังอยู่ สปอตไลท์ปิดแล้วนะครับปิดเรียบร้อยแล้ว ระบบไฟ นะครับ นะครับเนื่องจากเช้ามาเราก็ไปปิดระบบไฟก่อนที่องค์ปู่ นะ สิบเจ็ดนี่ก็ทีมช่างก็เข้าแล้ว นะไปพา เอฟ ซี ดูบรรยากาศครึ้มๆหน้าหนาว นะครับอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะ อากาศเริ่มเย็นแล้วที่ โคกหนองนา ต้นข้าวก็ขจีเลย บ้านนอกดาว บ้านนอกดาวเดี๋ยวจะ ปรับปรุงใหม่จะขยับขยายใหม่อยู่นะ เพราะว่าจะขยับให้มันได้พื้นที่นิดนึง โอ้น้ำท่าสมบูรณ์นะครับต้นข้าวต้นโตมากเลยข้าว นะครับเขียวขจีเลย นะฮะ
แต่เขาบอกว่าพายุเข้าสิบแปดสิบเก้า
นะครับโอ้ นี่พี่เสือแต่เช้าเลยนะ นี่ก็หมดฟื้นครับโอ้เขาตื่นไปว่าเขาตื่นกันหมดผมคนเดียวตื่นสาย ผมเห็นพี่เสือไลฟ์แต่เมื่อเช้าโอ้นะครับ
แปลว่าผมยังเด้งอยู่ใช่ไหม
เด้งครับ
ยังแจ้งเตือนอยู่
ผมบอกโอ้เอาแต่เช้าเลยเหรอไม่หนาวเหรอไม่ว่า
หนาว
นะโอ้โห นี่แหละครับนะ ชีวิต YouTube ก็อย่างนี้แหละครับนะ ไลฟ์สดทำคลิปนะครับ
ตื่นเช้าได้งานมาก ตื่นสายสายได้งาน
ตื่นสายได้งานน้อย ผมว่าผมตื่นผมมาตื่นมาหกหกโมงครึ่งผมผมตื่นเช้าแล้วนะ
อืม
ตื่นออกมาอุ้ยสดว่า
เสือไล่แล้ว
พี่พี่เสือก็ตื่นตีห้าครึ่งไงตีห้าตื่น
เดินออกไปเพิ่นพากันมาแล้วกับยายสมรโน่นจอดรถ้
เออ โอ นะ เมื่อคืนผมก็นอนเท่าไหร่เกือบเกือบตีหนึ่งโอ้ยนะครับ
บ่
ไล่ตรวจสอบคลิปเหนื่อย
โอ้ย
ตรวจสอบคลิปไม่ให้น้อย
แอดชัยไลฟ์ทีหนึ่งคนพันสองพันสามพันแปดเนาะ
<laughs> เอ้า
ขึ้นแต่ละครั้งเออ
ก็เอาขึ้นตอนที่พี่เสือไม่ขึ้นนี่แหละ <laughs> พี่เสือไม่ขึ้นเราค่อยขึ้น
โอ้ย ผมก็อ่ะแอดชัยลงหรือยังจะปล่อยคลิป
<laughs>
ดูจังหวะกันก่อน
เมื่อคืนผมยังทำคลิป คลิปรอบสุดท้ายเมื่อคืนตอนทีมช่างเข้า ผมผมสร้างเสร็จเปิดได้เสร็จขั้นโฆษณาแต่ลืมอย่างเดียวครับ ลืมปล่อยสาธารณะ <laughs> สองชั่วโมงค่อยมาปล่อยโอ้ยเนาะ เมื่อคืน หลงครับ บางที YouTube มันก็บางทีเราก็เปิดให้เราบางทีเราก็ต้องมาวนดู นะครับเดี๋ยววันนี้งานผมนะครับก็จะมีทำระเบียงหน้าบ้าน กับขึงผ้าใบลงรถนะครับขึงผ้าใบลงรถกับทำระเบียงหน้าบ้านนั่งชิวๆนะครับ แล้วก็ขึงผ้าใบด้านข้างแค่นะครับเผื่อลุงป้าวันไหนมาก็เพราะว่าจะมีการทำบ้าน YouTube ฝั่งโน้น ก็จะเป็นบ้านพี่เสือ บ้านพี่รอม นะพี่เสือได้ยินข่าวว่าจะยกคฤหาสน์มาไว้เลยงั้นนะ <laughs> นะครับพี่เสือน่าจะยกบ้านนกดาวมาลง นะ บ้านหมวดฟื้นนี่ เดี๋ยว เอ่อ นะครับหมวดฟื้นนี่ก็เคลียร์พื้นที่ที่จะ ยก นะครับเดี๋ยวบ้านหมวดฟื้นนี่ผม ต้องเข้ามาช่วยแล้วก็บ้านลุงพันธ์ นะครับสองหลังนี้ นะครับ เพราะว่า พ่อเขาก็ อายุเยอะแล้วแต่ว่าไหวไม่ไหวแต่เราก็ช่วยกันนะครับ หมดฟื้นก็นี่แหละนะครับ บ้านหมวดฟื้นยังขยับไปได้อีกนะครับนะเพราะว่า บ้านหมวดฟื้นเนี่ย นะครับเทเต็มเจ็ดเมตรเลย นะครับแต่ว่าลุงป้าให้ขยับไปถึงนู่นเลยนะ ขยับให้อีกนะครับขยับเอาไว้ทำครัวเพราะว่านี่จะเป็นห้องห้องนอนห้องพัก ห้องน้ำนะครับ แล้วลุงป้าให้ขยับไปถึงนู่นเลย แนวต้นกล้วยเกือบถึงแนวตลิ่งต้นข้าวนู่นแหละครับเลยต้นกล้วยไปอีกเกือบเมตรนะ นะครับตัวนี้ก็ประมาณแปด เก้า เก้าเมตรเก้าเมตรเก้าเมตรครึ่งเก้าเมตรห้าสิบไปถึงนู่นเลยนะครับ ก็ลุงพันธุ์ก็ได้ขยับนะครับหมดฟื้นลุงพันธุ์ได้ขยับหมดเลยนะครับได้ขยับทุกช่องนะครับที่อยู่ตรงนี้ได้ขยับหมด นะครับคือลุงป้า แต่แรกแค่คำนวณนะครับกว้างห้ายาวเจ็ดแต่ความกว้างห้าเมตรแต่ข้างหลังนี่จะยาวไปให้อีกเพราะว่าเอาไว้ให้ทำครัวทำระทำระเบียงนั่งหลังด้านหลังนั่งเล่นอย่างเงี้ย นะครับจะขยับไปให้อยู่ นะครับเพราะว่านี่เป็นแค่ ลุงป้าวัดให้คร่าวๆกว้างห้ายาวเจ็ด นู่นแหละครับ <laughs> แนวเขตอะนะครับที่ป้าให้นะออกจากแนวต้นกล้วยไปอีกนะครับสุดนู่นเลยข้างหลังก็จะกว้างอีกประมาณสามเมตรเลย นะครับ สามเมตร เดี๋ยวขยับให้นะฮะแล้วสรุปแล้ว นะครับ ร้าน อะไรนะร้านเหล้าเมียสอง <laughs> ชื่อนี้ตั้งทีเดียวหายไปเลยไปธุระ ลุงพันธุ์ไปธุระนะครับนะไปธุระอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จธุระก็กลับมานะครับ
ร้านเหล้าเมียสอง
ร้านเหล้าเมียสองโอ้น้องเมย์ตั้งชื่อร้านนี่ตน แบบอึ้งเลยนะครับ ผมยังคิดหัวข้อนี้ไม่ออกนะน้องเมย์คิดตุ้มเดียวโอ้สุดยอด นะครับ <laughs> ความคิดแบบคิดสร้างสรรค์มากนะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้า นะ เอฟ ซี นะครับก็ประมาณนี้แหละ หากการเยี่ยมชมก็ นะครับเช้านี้ก็เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป นะครับเป็นหน้างานแล้วคันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ